คุยเลยคุยเลยเรื่องไหนฮะเห็นนะคะอันนี้คือตอนนี้เมื่อก่อนยายก็เลี้ยงเขาอย่าง,<อ>างเดียวครับเลี้<ๆ>ยงแต่เล็กเลยแม่ตั้งแต่ไม่ได้อยู่กับพ่อว่าเรียนอยู่ที่หอพ่อก,ก็มาอยู่ที่กับยายไปไปอยู่โรงเรียนสมคอที่ไอ้สมุทรปราการน่ะครัตรงนั้น แท่งนะใช่ได้ไงเรีนไม่จบจบแล้วนะตอนนีโรงเรียนสมเคอเนาะใช่แล้วก็กลับมาเพราะเราเป็นหารเนาะใช่โรงงานก็ดีแล้วอันนี้วุฒิวุฒิอะไรกันน้องมอสานมอสานก็เดี๋ยวในค่้ายจะให้เรียนถึงวุฒิม .6 ออกมาเป็นจริงๆสองปีครับสองปีเรียนวุฒิพอได้วุฒิม .6 แล้วสามารถเป็นทหารได้เป็นนายสิทได้ะจะมีคนพูดตลอดใช่ไหม ใช่ครับนด้วยอัยนนี้สบายเขามีเงินเดือนด้วยนะก็เบาอย่างเบาพันละ <Okay. S 2> ทางบ้านเอย่องเบาพันะใหญ่นะนะครับ <Okay. S 2> แล้วก็อีก